คัมภีร์มรกตแผ่นที่ สิบเอ็ด กุญแจสู่เบื้องบนและเบื้องล่าง The Key to Above and Below โอ้บุตรแห่งเคม ชนชาวอียิปต์โบราณ พวกเจ้าจงสดับฟังต่อคำสอนที่ข้าจะมอบให้ ซึ่งจะนำเจ้าไปสู่แสงสว่างความรู้แจ้ง โอ้มนุษย์ทั้งหลาย พวกเจ้าคงทราบดีแล้วว่าข้าเคยได้รู้จักกับบรรพบุรุษของเจ้า ใช่แล้วบรรพบุรุษของเจ้าในยุคสมัยที่ยาวนานมาแล้วข้ามีชีวิตนิรันดร์ผ่านมาทุกยุคทุกสมัย มีชีวิตอยู่ท่ามกลางพวกเจ้า ตั้งแต่เมื่อครั้งที่พวกเจ้าเพิ่งเริ่มมีองค์ความรู้ข้าเคยภาคเพียรพยายามในการนำทางพวกเจ้าไปสู่ความรู้แจ้งแสงสว่างแห่งจิตวิญญาณอันยิ่งใหญ่ ชักนำพวกเจ้าออกมาจากด้านมืดของยามรัตติกาล เจ้าจงรู้เถิดว่าท่ามกลางหมู่ผู้คนที่ข้าก้าวย่างเดินผ่านมานั้น ซึ่งข้าทอสมีความรู้ทั้งปวง ความรู้แจ้งแทงตลอด ภูมิปัญญาของทุกสรรพสิ่ง เพื่อมอบให้มนุษย์ทั้งหลายตั้งแต่เมื่อยุคครั้งสมัยบรรพกาลข้าเป็นผู้เก็บรักษาความลับของชนชาติที่ยิ่งใหญ่ ชนชาติแอตแลนติสโบราณ และสืบทอดไปยาวนานกว่านั้น เป็นผู้ถือกุญแจที่นำไปสู่ชีวิตที่แท้จริง โอ้บุตรหลานของข้า ข้าเป็นผู้ที่นำพาพวกเจ้าขึ้นมา แม้กระทั่งจากความมืดมิดแห่งยุคสมัยบรรพกาล ณ บัดนี้พวกเจ้าจงสดับฟังต่อถ้อยคำแห่งภูมิปัญญารู้แจ้งของข้าณ บัดนี้เจ้าจงสดับฟังต่อข่าวสารที่ข้านำมา ณ บัดนี้เจ้าจงฟังรับฟังถ้อยคำที่ข้ามอบมาให้แก่พวกเจ้า และเจ้าจงยกระดับขึ้นมาจากความมืดมิดไปสู่ความรู้แจ้งแห่งแสงสว่าง ในอดีตกาลที่นานแสนนาน เมื่อข้าได้มาพบพวกเจ้าในครั้งแรกนั้น ข้าได้พบว่าพวกเจ้าอาศัยอยู่ในถ้ำหิน มีอารยธรรมความเป็นอยู่ที่ล้าหลังข้าได้ยกระดับพวกเจ้าขึ้นมาด้วยพลังอำนาจและภูมิปัญญาของข้า จนกระทั่งพวกเจ้าได้ส่องแสงประกายในฐานะมวลหมู่มนุษย์ ผู้มีอารยธรรมในมวลหมู่มนุษยชาติ ใช่แล้วข้าพบว่าพวกเจ้าปราศจากการเรียนรู้ใดๆ เพียงข้าได้ยกระดับพวกเจ้าเล็กๆน้อยๆก็อยู่เหนือพวกคนป่าเดรัจฉานได้ ข้าเคยได้ให้คำแนะนำคอยช่วยเหลือจุดประกายแห่งจิตสำนึกตระหนักรู้ของพวกเจ้า จนกระทั่งในที่สุดพวกเจ้าก็มีความรุ่งโรจน์โชติช่วงในฐานะมวลหมู่มนุษย์ ณ บัดนี้ข้าจะกล่าวสอนพวกเจ้าถึงองค์ความรู้โบราณที่เหนือไปจากความนึกคิดจิตสำนึกใดๆของชนชาติเจ้า เจ้าจงรู้เถิดว่าพวกเราเป็นชนชาติที่ยิ่งใหญ่ แอตแลนติส ชนชาติเดิมของทอส เราได้รับและมีองค์ความรู้ที่มีมากเกินกว่ามนุษย์ทั้งปวง พวกเราได้รับภูมิปัญญามาจากชนชาติแห่งดวงดาวที่กำเนิดที่มีภูมิปัญญาและองค์ความรู้เหนือไปไกลจากมวลหมู่มนุษย์ ลงมาให้พวกเราได้สืบสายมาจากต้นแบบแห่งภูมิปัญญา ในฐานะสิ่งที่เหนือยิ่งไปไกลกว่าพวกเราและข้าจากพวกเจ้าณบัดนี้เจ้าจงสดับฟังในขณะที่ข้ามอบภูมิปัญญารู้แจ้งแก่เจ้านี้จงใช้มันและเจ้าจะเป็นอิสระเจ้าจงรู้เถิดว่าพีระมิดที่ข้าได้สร้างไว้คือกุญแจที่จะแสดงแก่เจ้าถึงวิถีทางที่จะนำไปสู่ชีวิตนิรันดร์สิ่งที่จะชักนำเส้นทางนี้เจ้ามาจากจินตภาพยิ่งใหญ่ที่ข้าสร้างไว้ไปยังจุดยอดของพีระมิดที่ได้สร้างเป็นประตูเข้าออกเจ้าจงชักนำด้านตรงข้ามที่อยู่ในมุมและทิศทางเดียวกันเจ้าจงขุดและค้นหาสิ่งที่ข้าได้ซ่อนไว้ เจ้าจะพบเส้นทางเข้าใต้ดินไปสู่ความลับที่ซ่อนอยู่เบื้องหน้าเจ้ามนุษยชาติทั้งหลายณบัดนี้ ข้าจะบอกเจ้าเกี่ยวกับความลี้ลับแห่งกฎวัฏจักรซึ่งเคลื่อนไหวอยู่ใต้การเคลื่อนย้ายซึ่งมีความแปลกพิสดารไปสู่จุดสิ้นสุดสำหรับพวกท่านผู้ยิ่งใหญ่ทั้งเก้าไม่มีจุดสิ้นสุดเกินไปกว่าองค์ความรู้ของมนุษย์เจ้าจงรู้เถิดว่ามีเก้าลำดับของวัฏจักร เก้าลำดับเบื้องบนและสิบสี่ลำดับเบื้องล่างที่มีการเคลื่อนไหวอยู่ในความกลมกลืนไปยังพื้นที่แห่งการร่วมรวมกันซึ่งจะคงดำรงอยู่ในอนาคตกาลเจ้าจงรู้ไว้เถิดว่าผู้นั้นผู้ยิ่งใหญ่แห่งวัฏจักรคือหน่วยหนึ่งจิตหนึ่งของจิตสำนึกตระหนักรู้มาจากหน่วยอื่นๆสู่การรวมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนี้กับสรรพสิ่งทั้งปวงพวกท่านเป็นสิ่งสูงที่สุดแห่งจิตตระหนักสำนึกรู้วัฏจักรทั้งหมดที่ทำงานอยู่ในความกลมกลืนด้วยกฎเกณฑ์ของจักรวาลพวกท่านรู้ดีว่าในกาลเวลาทั้งหมดจะต้องสมบูรณ์แบบต้องไม่มีเบื้องบนและไม่มีเบื้องล่างแต่ทั้งหมดเป็นหนึ่งเดียวกันในความไร้จุดสิ้นสุดที่สมบูรณ์แบบความกลมกลืนของทุกสิ่งอยู่ในเอกภาพหนึ่งเดียวของสรรพสิ่งผู้ยิ่งใหญ่แห่งวัฏจักรลำดับที่เจ็ดทรงนั่งประทับอยู่ลึกลงไปใต้ผิวโลกในวิหารแห่งอมติใช่แล้วและผู้ยิ่งใหญ่จากเบื้องล่างท่านอื่นๆพวกท่านยังรู้ว่ายังมีอยู่ในความไม่มีจุดสิ้นสุดทั้งไม่ใช่เบื้องบนและไม่ใช่เบื้องล่างแต่มันมีอยู่ตลอดกาลและจะเป็นไปอย่างนั้นตลอดไปความเป็นอันหนึ่งอันเดียวของสิ่งสูงสุดเมื่อทุกสิ่งเสร็จสิ้นสมบูรณ์บ่อยครั้งที่ข้าได้ยืนอยู่เบื้องหน้าเหล่าผู้ยิ่งใหญ่แห่งสรรพสิ่งบ่อยครั้งที่ได้ดื่มด่ำน้ำพุแห่งภูมิปัญญาความรู้แจ้งของพวกท่านและเติมเต็มทั้งร่างกายและจิตวิญญาณของข้าด้วยแสงสว่างของพวกท่านพวกท่านกล่าวกับข้าและบอกข้าถึงสิ่งเกี่ยวกับวัฏจักรและกฎของจักรวาลซึ่งมอบความหมายให้พวกมันเป็นไปสู่การดำรงอยู่ท่านผู้ยิ่งใหญ่ลำดับที่เก้าได้กล่าวกับข้าว่าโอ้ทอดเจ้าคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่อยู่ท่ามกลางเด็กน้อยมวลหมู่มนุษยชาติ แต่มีเกี่ยวกับความลี้ลับที่ดำรงอยู่ ซึ่งเจ้าไม่รู้ เจ้าจงรู้เถิดว่า เจ้ามาจากที่ว่างกาลเวลา ณเบื้องล่างที่นี่ และเจ้าจะต้องรู้ถึงการเดินทางไปสู่ที่ว่างกาลเวลาที่เหนือขึ้นไปกว่า แต่เจ้าจงเข้าใจเล็กน้อยเกี่ยวกับความลี้ลับที่อยู่ในพวกมัน เจ้ามีความรู้น้อยมาก เกี่ยวกับภูมิปัญญารู้แจ้งที่เหนือขึ้นไป เจ้าจงรู้เถิดว่าพวกเจ้าทั้งหลายอยู่ในจิตสำนึกตระหนักรู้ที่เป็นเพียงหน่วยพื้นฐานจิตหนึ่งของสิ่งมีชีวิตเล็กๆที่อยู่ในกระบวนการเจริญเติบโตจิตสำนึกตระหนักรู้เบื้องล่างของพวกเจ้ามีการขยายตัวอยู่นิจนิรันดร์ในทิศทางที่แตกต่างกันจากที่เป็นที่รู้จักต่อเจ้าใช่แล้วถึงแม้ว่ามันอยู่ในที่ว่างกาลเวลาเบื้องล่างของเจ้าที่มีการเติบโตขยายตลอดเวลาอยู่ในวิถีทางที่แตกต่างกันจากสิ่งที่เป็นส่วนหนึ่งของวิถีของเจ้าเองสำหรับความรอบรู้ที่เพิ่มขึ้นเป็นผลมาจากการเจริญเติบโตของเจ้าเองแต่ไม่ได้อยู่ในลักษณะเดียวกันกับที่พวกท่านได้เติบโตการเติบโตที่พวกท่านมีและดำรงอยู่ เป็นปัจจุบันได้นำมาสู่ธาตุแท้ของเหตุปัจจัยและผลลัพธ์ไม่มีจิตสำนึกตระหนักรู้ใดดำเนินตามวิถีทางเหล่านั้นมาก่อนสิ่งอื่นๆทั้งหมดจะเป็นการกระทำการสร้างกรรมแบบซ้ำๆเดิมๆและไร้สาระจิตสำนึกตระหนักรู้แต่ละคนที่อยู่ในวัฏจักรมันดำรงอยู่ในการดำเนินตามตัวมันเองไปสู่เป้าหมายที่สูงสุดแต่ละผู้เล่นเป็นส่วนหนึ่งในแผนการของจักรวาลแต่ละผู้เล่นเป็นส่วนหนึ่งที่อยู่ในจุดสิ้นสุดที่เป็นจุดสุดยอดห่างไกลออกไปยิ่งกว่าวัฏจักรองค์ความรู้ที่ยิ่งใหญ่กว่าและมีความสามารถที่จะผสานกฎจักรวาลของสิ่งทั้งปวงเจ้าจงรู้ไว้เถิดว่าเจ้าที่อยู่ในวัฏจักรเบื้องล่างของเรา มีการทำงานในส่วนยิบย่อยของกฎเกณฑ์ในขณะที่วงรอบวัฏจักรของเราที่ขยายไปไม่มีสิ้นสุดที่มุ่งมั่นและสร้างกฎเกณฑ์ที่มากขึ้นแต่ละคนมีส่วนมีบทบาทของตัวของเขาเองในการที่จะแสดงในวัฏจักรแต่ละคนมีการทำงานของเขาเองที่ไปสู่ความเสร็จสมบูรณ์ในวิถีของเขาวัฏจักรเบื้องล่างของเจ้ายังไม่ใช่เบื้องล่างของเจ้าโดยแท้จริงเป็นแต่เพียงเกิดขึ้นเพื่อความต้องการในการดำรงอยู่สำหรับเจ้าจงรู้เถิดว่าน้ำพุแห่งภูมิปัญญารู้แจ้งนั้นมีการส่งออกมาจากวงรอบวัฏจักรอันเป็นนิรันดร์การแสดงค้นหาพลังอำนาจใหม่ที่จะได้บรรลุนี้เจ้าจงรู้ว่าองค์ความรู้นั้นได้รับมาจากการปฏิบัติการเท่านั้นและภูมิปัญญารู้แจ้งออกมาจากองค์ความรู้และทำให้วัฏจักรสร้างขึ้นโดยกฎเกณฑ์มันคือความหมายสำหรับการบรรลุของภูมิปัญญารู้แจ้งสำหรับมิติระนาบของกฎเกณฑ์ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดของทุกสรรพสิ่งวัฏจักรเบื้องล่างไม่ได้เป็นความจริงแท้ เบื้องล่างเป็นแต่เพียงความแตกต่างที่อยู่ในที่ว่างและกาลเวลาจิตสำนึกตระหนักรู้ที่มีการทำงานและบทการทดสอบน้อยกว่าสิ่งที่เหล่านั้นที่เจ้าเป็นและจงรู้เช่นกันว่าเจ้าแค่ทำงานอยู่กับสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าดังนั้นณเบื้องบนเจ้าคือสิ่งเหล่านั้นผู้ที่กำลังทำงานเช่นกันตามที่เจ้ายังอยู่ในกฎเกณฑ์อื่นๆการดำรงอยู่ที่มีความแตกต่างกันระหว่างวงรอบวัฏจักรเป็นเพียงแต่ความสามารถในการทำงานโดยจากกฎเกณฑ์จักรวาล พวกเราผู้ที่มีธาตุแท้ดำรงอยู่ในวัฏจักรวงรอบที่เหนือพวกเจ้าขึ้นไปคือเหล่าผู้ที่ออกมาลำดับแรกจากแหล่งกำเนิดและข้ามผ่านทางกาลเวลาและที่ว่างบรรลุความสามารถที่นำมาใช้ประโยชน์ถึงกฎเกณฑ์ที่ยิ่งใหญ่มหาศาลซึ่งเหนือพ้นไปจากความคิดจินตนาการมนุษย์ไม่มีอะไรเลยที่เป็นสัจธรรมความจริงแท้ณเบื้องล่างของเจ้าเป็นเพียงแต่ความแตกต่างแห่งกฎเกณฑ์เท่านั้นเจ้าจงมองดูเบื้องบนหรือมองไปยังเบื้องล่างของเจ้าเจ้าจะพบว่ามันเหมือนกันทุกๆสิ่งเป็นแต่ส่วนย่อยของความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนั่นคือแหล่งกำเนิดแห่งกฎเกณฑ์จิตตระหนักสำนึกรู้เบื้องล่างของเจ้าคือส่วนย่อยของเจ้าเองในฐานะที่เราจิตสำนึกรู้เบื้องบนก็คือส่วนหนึ่งของเจ้าเช่นกันใช่แล้วประดุจเด็กน้อยที่ปราศจากความรู้ใดๆดังที่เมื่อเจ้าได้มาถึง แล้วเจ้าได้กลายเป็นมนุษย์เจ้าจงเปรียบเทียบวงจรชีวิตนั้นไปยังมนุษย์ในการท่องไปของพวกเขาตั้งแต่แรกเกิดจวบจนมรณะและมองวงรอบเบื้องล่างของเจ้าเองเขามนุษย์มีความรู้ที่ไร้เดียงสาเจ้าจงมองเห็นพวกเราด้วยเด็กน้อยที่เติบโตสู่ความเป็นลูกผู้ชายด้วยความรู้และภูมิปัญญาที่ได้มาเป็นปีแล้วปีเล่าดังนั้นโอ้ทอดมันคือวงรอบของจิตสำนึกตระหนักรู้เด็กน้อยที่อยู่ในสถานะความแตกต่างของการเติบโตแต่ยังไม่บริบูรณ์ทั้งหมดที่มาจากแหล่งกำเนิดหนึ่งเดียวกัน ภูมิปัญญารู้แจ้งและทั้งหมดไปสู่ภูมิปัญญารู้แจ้งเป็นการหวนคืนกลับอีกครั้งจากนั้นพระองค์ท่านก็ได้หยุดพูดและประทับนั่งอยู่ในความเงียบสงัดที่เข้ามาถึงเหล่าท่านผู้ยิ่งใหญ่และแล้วพระองค์ท่านทรงตรัสแก่ข้าอีกว่าโอ้ทอดยาวนานมาแล้วที่พวกเราประทับอยู่ในวิหารอามันทิทำหน้าที่พิทักษ์ดูแลเหล่าเปลวเพลิงที่โชติช่วงแห่งชีวิตที่อยู่ในเหล่าวิหารเจ้ายังต้องเข้าใจว่าพวกเรายังได้ดำรงอยู่ในวัฏจักรวงรอบกับญาณวิสัยทัศน์ของเรา มองเห็นไปถึงยังพวกเขาและเหนือไปยิ่งกว่า ใช่แล้ว จงทราบเถิดว่าพวกเราคือส่วนหนึ่งของสรรพสิ่ง ไม่มีอะไรอื่นนอกเหนือไปจากการเจริญเติบโตด้านจิตวิญญาณ เราสามารถบรรลุได้ด้วยจิตวิญญาณของเรา จงรู้ไว้เถิดว่ากายเนื้อหรือร่างกายจะหายมลายวับไป สิ่งต่างๆที่มนุษย์ถือว่ามีค่าด้านวัตถุนั้นคือสิ่งไร้ค่าต่อพวกเรา สิ่งต่างๆที่เรามุ่งเสาะแสวงหานั้นใช่หาทางด้านร่างกายไม่ แต่คือสภาวะสมบูรณ์พร้อมแห่งจิตวิญญาณ เมื่อเจ้าในฐานะมนุษย์สามารถเรียนรู้ซึ่งสิ่งที่ไร้ความหมาย แต่ทว่าความก้าวหน้าแห่งจิตวิญญาณสามารถที่จะมีความหมายในจุดสิ้นสุด คือจุดจบบรรลุผลความสมบูรณ์แห่งจิตวิญญาณ เมื่อนั้นความจริงแท้จะทำให้เจ้าเป็นอิสระจากพันธนาการ จิตวิญญาณนั้นจะเป็นอิสระจากรูปแบบที่จัดสมบูรณ์ การอิงอาศัยจากสิ่งหนึ่งกับสิ่งหนึ่ง กรรมะและนามรูปที่เป็นไปตามกฎเกณฑ์จักรวาล โอมนุษย์เอ๋ย จงรู้ไว้เถิดว่าเจ้าทั้งหลายจะมีจุดมุ่งหมายที่สมบูรณ์แบบ เพียงเพื่อเจ้าทั้งหลายบรรลุถึงเป้าหมายเท่านั้น แม้ว่าเจ้ารู้ว่าขณะนี้ไม่มีอะไรที่สมบูรณ์แบบ แต่มันควรจะเป็นจุดมุ่งหมายและเป้าหมายของเจ้า เสียงวจนะของผู้ยิ่งใหญ่ลำดับที่เก้าหยุดลงอีกครั้ง ดิ่งจมลงในจิตสำนึกรู้ของข้า บัดนี้ข้าเคยเสาะหาภูมิปัญญาที่ยิ่งใหญ่ขึ้นไป ซึ่งอาจจะคือความสมบูรณ์แบบในกฎเกณฑ์ที่ร่วมกับสรรพสิ่งและสิ่งสูงสุด ในเวลาอีกเร็วๆนี้ข้าจะลงไปสู่ที่วิหารแห่งอมันทิ จะมีชีวิตอยู่ใต้ดอกไม้เย็นยะเยือกแห่งชีวิต เจ้าผู้ที่ข้าได้สั่งสอนแล้ว จะได้เห็นเราอีก แต่ข้านั้นมีชีวิตอยู่นิรันดร์สถิตอยู่ในภูมิปัญญาที่ข้าได้สั่งสอน มนุษย์ทั้งหมดที่เป็นไป เป็นเพราะภูมิปัญญาของข้า ทุกสิ่งที่เขาจะต้องเป็น เป็นผลมาจากสาเหตุที่เขาทำ เป็นกฎเกณฑ์แห่งกรรม วิถีแห่งการฝึกฝนสมาธิจิตภาวนา องค์ความรู้ที่ทอดบรรจุไว้ในคัมภีร์มรกตแผ่นที่ สิบเอ็ด นี้ ณ บัดนี้เจ้าจงสดับต่อเสียงของข้า และจงกลายเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า จุดร่วมของมนุษย์ วิถีแห่งชะตา จงยกระดับสายตาของเจ้าขึ้น หลับตานอกลืมตาใน ยกระดับมุมมองสูงขึ้นไป ปล่อยให้แสงสว่างได้เติมเต็มภาวะที่เจ้าดำรงอยู่ของพวกเจ้า จงเป็นบุคคลแห่งแสงสว่างชั่วนิจนิรันดร์ โดยเฉพาะความพยายามที่เจ้าจะเจริญ เติมขยายขึ้นไปสู่ระนาบที่ซึ่งสู่แสงสว่างคือสรรพสิ่งของสรรพสิ่งภาวะสูงสุดเจ้าจงเป็นผู้เชี่ยวชาญควบคุมจิตใจจากสับเสียงสำเนียงที่รายล้อมเจ้าอยู่จงอย่าให้ผลสะท้อนผลกรรมของชีวิตของเจ้าผู้ควบคุมบงการจงสร้างกระทำซึ่งต้นเหตุที่จะทำให้กายและจิตสมบูรณ์ยิ่งยิ่งขึ้นไปและเมื่อถึงเวลาเจ้าจะเป็นดวงตะวันของแสงสว่างนั่นก็คือผู้รู้แจ้งจงเป็นอิสระปลดปล่อยให้จิตวิญญาณของเจ้าทะยานขึ้นสู่ภาวะอันเป็นนิรันดร์อิสระจากพันธนาการและโซ่ตรวนผูกมัดเจ้าจากด้านมืดมิด จงยกระดับสายตาหลับตานอกลืมตาในของเจ้าจินตภาพสู่ดวงตะวันที่อยู่ณที่ว่างเบื้องบนนภาอากาศสำหรับเจ้าเองจงปล่อยให้เป็นสัญลักษณ์แห่งชีวิตแสงเจ้าจงรู้ไว้เถิดว่าทักษะของเจ้าคือแสงสว่างอันยิ่งใหญ่ที่สมบูรณ์อยู่ในรัศมีทรงกลมของเจ้าเมื่อเจ้าเป็นอิสระแล้วจงอย่ามองไปยังด้านมืดจงยกระดับสายตาของเจ้าสู่ที่ว่างณเบื้องบนจงเป็นอิสระจงปล่อยให้แสงสว่างอันโชติช่วงของเจ้ายกระดับ เจ้าขึ้นไปและเจ้าจักเป็นบุตรแห่งแสงสว่างจบคัมภีร์มรกตแผ่นที่สิบเอ็ดขอบคุณทุกท่านทุกการติดตามรับฟังนะคะสวัสดีค่ะ